สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ เป็นหุ้นดาวโจนส์ปกติครับผมออกเวลาตี 4วันที่ 6 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม สำหรับดาวโจนส์ปกตินะก็ เข้าบนล่างนะเข้าบนล่างนี่คือเข้า2งวดติดเลยนะ เข้าบนล่าง2งวดติดเลย นะงวดที่แล้วนะ40451ให้4กับ5ฟัน4จอ4004นะเป็นตัวเน้นนะ51ก็ตรงๆเลยนะ51ตรงๆอยู่ใน6คู่อยู่นะ ตรงๆเลยโอ้โห สุดยอดจริงๆ <laughs> เข้าบนล่างเนาะ2งวดติด ยินดีด้วยครับผม เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับผม มาตามกันต่องวดนี้ก็ขอให้มีขอให้มาอีก ขอให้สูตรเดินอีก หุ้นดาวโจนส์ปกติเนาะเด่นวันนี้ก็จะเป็น0กับ1 1กับ0ก็จะมี17 18 16 0เนาะก็จะมี07 08แล้วก็06ตัวกันนะครับก็จะมี13 03 14แล้วก็05ครับผม คงไม่ออกมาตัวเดิม คงไม่มา04ตัวเดิมนะ วันที่6เดือน12 67ตัวฟันเนาะ1 1นะครับก็จะมี17 18 16แล้วก็07 17 18 16 07นะครับผม ก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับดาวโจนส์2ตัว ต่อไปเรามาดู3ตัวเนาะ3ตัวเมื่อวานนี้ก็เกือบเนาะ404นะ เกือบแล้ววันนี้ก็ <coughs> ขอให้มา3ตัวด้วยนะดาวโจนส์ปกติ วันนี้ เน้นที่1นะ178 176 173 186 183 163 ขอให้มีหนึ่งมา ขอให้ฟันถูก ขอให้เป็นหนึ่ง สำหรับแนวทางนะครับผมนะก็มีเท่านี้ วันนี้ก็มีเท่านี้เหมือนกันเลยนะ ดาวโจนส์ปกติกับดาวโจนส์ VIP นะเด่นเหมือนกันเลย ก็คิดว่าน่าจะออกคล้ายๆกันนะวันเนี้ย ขอให้มีขอให้มาเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ